เช็ควันหยุดเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ล่าสุดคณะรัฐมนตรีนะคะได้อนุมัติให้วันพุธที่ 16 วันพฤหัสที่ 17 และวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เป็นวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษ เฉพาะในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดสมุทรปราการ เนื่องในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 และการประชุมที่เกี่ยวข้องดังนั้นนะคะ เฉพาะเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการเนาะ ก็จะมีวันหยุดรวมเสาร์อาทิตย์ทั้งหมดก็ 5 วันนะคะ ก็ 16 17 18 แล้วก็ 19 20 นะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะก็ไม่มีวันหยุดราชการนะ แต่ก็มีวันสำคัญค่ะ เช่นวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน 2565 เป็นวันลอยกระทง วันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2565 เป็นวันคนโสด วันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2565 วันคนพิการแห่งชาติ วันพระบิดาแห่งฝนหลวง และวันเบาหวานโลก วันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายน 2565 เป็นวันกองทัพเรือ สำหรับใครนะคะที่ได้หยุดยาวเนาะก็ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ แล้วก็พักผ่อนอย่างมีความสุข ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Thiyada ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ